แล้ว เมียครับ เมียอะไรครับเฟีย พิมพ์ชื่อตัวเองให้ถูกด้วยนะคะ ครูบอกแล้วว่าพิมพ์ชื่อชั้นเลขที่นะคะ ตอนนี้เข้ามา ยี่สิบเจ็ด คนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเคลียร์แบบฝึกหัดนะคะทุกคน ใครที่ยังไม่ได้ส่งงานครูส่งด้วยนะคะ ตอนนี้สมมุติคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนเด็กๆที่ส่งครบก็ได้ หนึ่งร้อย คะแนน คนที่ไม่ส่งเลยก็โดนหักไปเรื่อยๆนะคะ ใกล้จะเปิดเรียนแล้วนะคะ เด็กๆกรุณาเคลียร์งานด้วย เพราะว่าเด็กๆจะต้องเอางานทุกอย่างมาส่งคุณครู วันนี้ผมจะเรียน ตอนนี้คนที่พิมพ์ชื่อมามีไม่ถึง ยี่สิบ คนเลยนะคะ เด็กๆ แต่ว่ามีคนเข้ามาเรียน สามสิบ คน เด็กๆเข้ามาแล้วพิมพ์ชื่อชั้นเลขที่มานะคะ เพราะว่าครูเช็คชื่อจากตรงที่เด็กๆพิมพ์มานะคะ วันนี้นะคะ ครูจะไม่ได้สอนอะไรเยอะนะคะ เด็กๆ เพราะว่าครูอยากให้เด็กๆเคลียร์งานนะคะ แล้วก็ครูจะเคลียร์ในแบบฝึกหัดให้เสร็จทั้งหมดนะคะ เพราะว่าตอนนี้ครูรู้สึกว่าคนที่ไม่ส่งงานเนี่ยงานจะเพิ่มเป็นทวีคูณเลย จะเยอะมากเลย ไม่เอาการบ้านเสียใจนะคะ วันนี้มีการบ้าน แต่ว่าจะเป็นเรื่องเดิมที่เด็กๆเรียนมาแล้วด้วยนะคะ ต้องทำได้แน่นอน ครูจะเคลียร์แบบฝึกหัดให้เสร็จนะคะ ไม่เยอะค่ะ วันนี้การบ้านไม่เยอะนะคะ ขอร้องนะคะ เด็กๆส่งงานนะคะ ไม่งั้นเด็กๆไม่มีคะแนนนะคะ เปิดเรียนมาเนี่ย อาจจะมีการสอบนะคะ เด็กๆ ครูไม่สามารถทบทวนให้หนูได้ทุกวันทุกวันนะคะ ติดตามงานให้มันผ่านหูผ่านตาผ่านการเขียนบ้างนะคะ พอมาเจอข้อสอบเราอาจจะนึกขึ้นมาได้ทำได้นะคะ แต่ถ้าเด็กๆไม่หัดเขียนเลย ไม่ผ่านตาเลย ไม่เปิดดูสมุดเลยเนี่ย ไม่สามารถทำการบ้าน ไม่สามารถทำข้อสอบได้แน่นอนนะคะ ครูมั่นใจ อย่างน้อยๆ เด็กๆได้หัดทำมาบ้างแล้ว ได้ลองผิดลองถูกมาบ้างแล้วเนี่ย พอมาเจอข้อสอบเด็กๆทำได้แน่นอนนะคะ สมมุติ สมมุตินะคะ สมมุติ สมมุติว่าเปิดโรงเรียนมาเนี่ย มีการสอบ อย่างน้อยๆเนี่ย หนึ่งสัปดาห์ครูอาจทบทวนให้หนูได้ แต่หนูจะได้เนื้อหาครบถ้วนทั้งหมดเลยไหม ไม่นะคะ เด็กๆเวลาอยู่บ้านพยายามทบทวนเนื้อหาต่างๆนะคะ อันไหนที่มันง่ายทบทวนเองก่อนนะคะ ส่วนอันไหนที่มันยากก็เราจะมาทบทวนกันตอนเปิดเทอมอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างเรื่องกราฟเนี่ยครูว่ามันง่ายนะ เด็กๆน่าจะทำได้ทุกคนเนี่ย เด็กๆน่าจะทบทวนเองได้เนาะ อันเนี้ย เพราะว่ามันง่ายนะคะ อ่าตอนนี้เข้ามาสี่สิบคนนะคะ เรามาทบทวนนะคะ กราฟก่อน กราฟที่เราเรียนไปเนี่ยมีกราฟอะไรกับกราฟอะไรคะเด็กๆที่เด็กๆเรียนไปแผนภูมิอะไรลูกเรียกสั้นๆว่ากราฟเนาะอะแผนภูมิอะไรคะ ไหนลองตอบมาซิแผนภูมิอะไรอ่าแผนภูมิแท่งนะคะกับกราฟเส้นถูกต้องนะคะ แผนภูมิแท่งเป็นยังไงคะไหนบอกครูซิแผนภูมิแท่งเป็นยังไงลูก แผนภูมิแท่งเป็นยังไงคะ ลักษณะของมันดูแล้วดูแล้วรู้เลยว่าอันนี้เรียกว่าเป็นแผนภูมิแท่งอ่าน้องวินนี่บอกว่าเป็นแท่งถูกต้องนะคะเป็นแท่งมีการเปรียบเทียบระหว่างข้อมูลสองข้อมูลขึ้นไปใช่ไหมคะอาจจะเป็นข้อมูลเดียวก็ได้ใช่ไหมคะข้อมูลเดียว ตอนนี้นะคะการอ่าน แผนภูมิแท่งและกราฟเส้นเนี่ยเด็กๆอ่านได้ถูกต้องตอบคำถามได้เกือบถูกและเกือบถูกทุกคนแต่ที่เด็กๆยังผิดพลาดเยอะนะคะที่ครูดูการบ้านมาเนี่ย เด็กๆจะผิดพลาดในส่วนของการเขียนแผนภูมิแท่ง ไหนเด็กๆลองทายซิว่าเด็กๆผิดจุดไหนมากที่สุด ดูซิว่าจะมีคนเห็น ข้อผิดพลาดของตัวเองไหม อ่ามีคนบอกว่าจำนวนนะคะ ตอนนี้วินนี่บอกว่าจำนวน อันนี้ยังมีคนผิดน้อยอยู่ อ่ะครูบอกเลยก็ได้ว่าผิดตรงไหนนะคะเด็กๆไม่ยอมใส่ อ่า เรียกยังไงอะหน่วยมันหรือว่าแสดงว่า แกนแนวตั้งเนี่ยแสดงถึงอะไรเส้นแนวตั้งแสดงอะไรเส้นแนวนอนแสดงถึงอะไรเด็กๆเขียนมาเดือนมีนาคมกรกฎาคมกุมภาพันธ์แต่เด็กๆไม่เขียนว่าเส้นนี้มันแสดงถึงอะไร อย่างเช่นเมื่อกี้ที่ครูยกตัวอย่างว่าเส้นแนวนอนของครูมีเดือนมีนาคมเดือนกุมภาพันธ์เดือนกันยาแสดงว่าเส้นนี้แสดงอะไรคะ แสดงอะไรคะลูก เออเด็กๆจะไม่ยอมเขียนมาว่ามันแสดงเป็นเดือนเด็กๆไม่เขียนมาเลยเด็กๆเขียนมาแค่เดือนมีนาคมกันยายนเมษาแบบนี้นะคะผิดพลาดตรงนี้นะคะเยอะมากแล้วก็ในแกนแนวตั้งเหมือนกันมีจำนวนเรียบร้อยหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อยด้านบนเด็กๆก็ไม่เขียนว่ามันแสดงอะไรจำนวนวงเล็บคนนะจำนวนวงเล็บบาทนะเด็กๆก็ไม่เขียนตรงเนี้ยจะเป็นที่เด็กๆผิดพลาดเยอะที่สุด นี่คือผิดพลาดข้อที่หนึ่งนะคะข้อที่สองที่เด็กๆผิดพลาดเด็กๆไม่เขียนจำนวนบนอะไรคะลูกลองเดาซิจำนวนบนอะไรคะ บนอะไรคะ อ่าบนแท่งกราฟถูกต้องบนแท่งนะคะ ถ้าเด็กๆไม่เขียนจำนวนเนี่ยการอ่านข้อมูลอาจจะคลาดเคลื่อนสิบคนมองไม่เหมือนกันแน่นอนถูกไหมคะถ้าเราไม่เขียนจำนวนมันลงไปการเขียนจำนวนของข้อมูลลงไปบนแท่งเนี่ยจะบ่งบอกข้อมูลที่ชัดเจนที่สุดเวลาเราตอบคำถามนะคะตรงนี้เด็กๆก็ยังลืมอยู่ นี่คือสอง สองอย่างแล้วนะที่เด็กๆผิดพลาดอย่างที่สามนะคะที่เด็กๆผิดพลาดเยอะที่สุดก็คือเวลาเด็กๆเขียนกราฟแท่งเนี่ยเด็กๆจะ เวลาเปรียบเทียบข้อมูลกันนะคะกราฟที่หนึ่งแท่งที่หนึ่งกับแท่งที่สองเนี่ยเด็กๆจะเขียนห่างกันถ้ามันเปรียบเทียบกันมันเป็นข้อมูลที่ติดกันใช่ไหมคะเด็กๆต้องให้แท่งมันติดกันนะคะลูก ในเดือนนี้แท่งติดกันเดือนถัดไปก็ให้มันติดกันเด็กๆเขียนห่างกันมานะคะมันจะกลายเป็นข้อมูลคนละชุดเลยนะคะ จำไว้นะสามอย่างที่เด็กๆต้องพยายามทำให้มันถูกนะคะถ้าอยู่ในห้องสอบนะคะข้อสอบเด็กๆก็จะถูกหักคะแนนไปถูกไหมคะ เออถูกนะ สำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวครู อ่ะ ต่อนะคะต่อนะคะ อ่ะโอเคยังอยู่นะ อ่ะมีคนออกจากกลุ่มนะคะไม่เป็นไรนะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะครูก็จะให้เด็กๆเคลียร์งานนะคะในแบบฝึกหัดนะคะ เป็นแบบทดสอบนะคะหน้า เดี๋ยวครูจะบอกว่าหน้าไหน อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะงานไม่เยอะมีแค่สองมีแค่ประมาณสองหน้าถึงสามหน้าแค่นั้นเองครูอยากให้หนูเคลียร์งานเก่าให้ครูทั้งหมดนะคะอย่าลืมว่าเราเรียนออนไลน์สัปดาห์นี้อีกหนึ่งสัปดาห์เพราะว่า เปิดลงสัปดาห์หน้าเราจะเปิดเรียนแล้วถูกไหมคะ สำหรับทุกวิชาเลยไม่ใช่เฉพาะวิชาครูเด็กๆต้องเอางานทั้งหมดมาส่งนะ เพราะว่าครูขอเก็บคะแนนจากงานตรงนั้นนะคะเด็กๆพยายามเคลียร์ให้เสร็จนะคะในสัปดาห์นี้ มีเวลาเหลือน้อยนะ เราจบบทนี้แล้วนะคะครูจะทบทวนให้ตั้งแต่บทที่หนึ่งจนถึงบทปัจจุบัน นะคะพรุ่งนี้นะคะครูจะทบทวนบทที่หนึ่งจนถึงบทปัจจุบันอ่ะบทที่หนึ่งเราเรียนเรื่องอะไรไหน บอกครูซิเราเรียนเรื่องอะไรบทที่หนึ่ง บทที่หนึ่งเราเรียนเรื่องอะไรคะลูกอ่าขวัญนะคะขวัญบอกว่าเรื่องเศษส่วนนะคะเราก็จะทบทวนเรื่องเศษส่วนทั้งหมดเลย นะคะบวกลบคูณหาร จำนวนคละเศษเกินนะคะแล้วก็โจทย์ปัญหาที่ยากที่สุดของพวกเรานะคะ เทคนิคต่างๆที่เด็กๆลืมไปหมดแล้วแน่นอนครูมั่นใจบทที่หนึ่งเศษส่วนอ่ามันรวมหมดแล้วนะมันอาจจะถึงบทที่สองเลย เรื่องที่สองที่เราต้องทบทวนก็คือเรื่อง ทศนิยมทศนิยมบวกกับลบ มีปัญหาตรงการตั้งจุดกับจำนวนเต็มที่เด็กๆมีปัญหา แล้วก็ปัญหาใหญ่หลวงก็คือการคูณที่ไม่ยอมนับจุดรวมกันนั่นเองนะ ทศนิยมก็จะเน้นหนักหน่อยนะคะ เรื่องอะไรอีกที่เราต้องทบทวนอ่ะมีเรื่องอะไรอีกมีไปแล้วสองเรื่อง เรื่องอะไรอีกคะอ่าเส้นขนานน้องขวัญบอกว่าเส้นขนาน ลืมแล้วหรือยังเส้นขนานครูว่าลืมแล้วนะคะ เส้นขนานมุมต่างๆ องศาต่างๆนะคะ ต้องทบทวนกันอีกรอบหนึ่ง เรื่องอะไรอีกลูก เรื่องอะไรอีกคะอ่าประมาณค่า ประมาณค่าบางคนดูเหมือนจะง่ายนะ เรื่องประมาณค่า แต่บางคนก็ยังเข้าใจผิดทำผิดอยู่นะคะ เดี๋ยวจะมาเน้นกันนิดนึงเรื่องนี้นะ มีอ่าความยาว ถูกต้องความยาวนะคะ มันเป็นพื้นฐานมาจากอะไรคะลูก เราต้องมีพื้นฐานอะไรจ๊ะ เราถึงจะเรียนเรื่องความยาว น้ำหนักได้ ทศนิยมกับเศษส่วน ดังนั้นครูจะเน้นทศนิยมกับเศษส่วนเป็นหลักนะคะ เด็กๆ เพราะว่ามันจะต้องเอาไปใช้ในทุกชั้นเลยทั้งป หก ม หนึ่ง ม สอง ม สาม ไปเรื่อยๆ ต้องใช้แน่นอน รูปสี่เหลี่ยมอ่าถูกต้อง เดี๋ยวเราจะเน้นกันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทบทวนเนื้อหาทั้งหมดกันสำหรับวันนี้นะคะครูไม่ได้สอนอะไรมากเนาะจะให้เด็กๆเคลียร์งานเป็นสิ่งที่เด็กๆทำมาแล้วด้วยนะคะ มันเป็นกราฟเส้นกับกราฟแท่งเหมือนเดิมนะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดนะคะ เปิดหนังเปิดแบบฝึกหัดค่ะเด็กๆ เปิดแบบฝึกหัด ตอนนี้เด็กๆนำแบบฝึกหัดขึ้นมาแล้วเปิดแบบฝึกหัดค่ะลูก เปิดไปหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสองค่ะ หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสองเปิดยังเอ่ยถ้าเปิดแล้วตอบกลับครูมาหน่อยนะคะ ว่าเปิดแล้วนะคะ ครูต้องการคนที่ confirm ว่าเปิดแล้วสักยี่สิบคนค่ะ ยี่สิบคนนะคะ ตอนนี้เปิดแล้วเจ็ดคนค่ะแปดค่ะเก้าค่ะอ่ะคนที่เปิดนะคนคนที่เปิดพิมพ์มาว่าเปิดแล้วนะคะ ไม่ต้องพิมพ์ซ้ำนะคะลูกอ่ะตอนนี้หยุดอยู่นะคะ ตอนนี้หยุดอยู่อ่ะเปิดแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสองมันจะเขียนว่าแบบทดสอบใช่ไหมคะ หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสองนะคะ เรากำลังจะจบบทที่สิบสองกันแล้วบทสุดท้ายของเรานะคะ เรากำลังจะจบแล้ว เปิดหรือยังลูกอ่ะตอนนี้มีคนเปิดแล้วประมาณสิบห้าคนนะคะอ่ะถูกต้องค่ะวินนี่ช่วยครูนะคะ วินนี่บอกว่าหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสองถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะคะ ให้เด็กๆทำหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสองถึงหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะคะ อ่าให้เด็กๆทำนะคะลงในแบบฝึกหัดส่งครูนะคะพร้อมกับเคลียร์งานเก่าทั้งหมดนะคะ ย้ำอีกรอบว่าเราจบบทแล้วทั้งหมดนะคะเราจะทำการทบทวนเนื้อหาในวันพรุ่งนี้ สำหรับคนที่ไม่ส่งงาน เราไม่เล่นสติกเกอร์นะคะเด็กๆถ้าใครเล่นสติกเกอร์ครูลบหนึ่งคะแนน อ่ะตอนนี้จะกลายเป็นลบสองแล้วนะคะ ห้ามส่งสติกเกอร์เราทำข้อตกลงแล้วไม่ว่าจะเป็นวิชาใดก็ตามนะคะมันรบกวนสมาธิเพื่อนนะคะโอเค ไม่ต้องดีใจนะคะ ดีใจในใจก็พอนะคะลูก ย้ำอีกรอบทำแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสองถึงหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ สำหรับใครที่ถามครูว่าครูหนูขาดงานหน้าไหนนะคะ ครูว่าเด็กๆรู้ตัวเองนะคะว่าเด็กๆขาดหน้าไหนทุกๆครั้งที่ครูถ่ายรูปลงงานนะคะจะมีชื่องานอยู่ด้านบนนะคะให้เด็กๆเลื่อนไปดูตรงนั้นได้เลย เปิดสมุดดูค่ะถ้าไม่รู้ว่าตัวเองขาดงานหน้าไหนเปิดดูอ๋อหน้านี้ฉันยังไม่ได้ทำแสดงว่าหนูขาดหน้านั้นแหละค่ะลูก นะคะ มีทั้งหมดคนที่เรียนกับครูมีสมมติมีห้าสิบคนครูไล่ตอบห้าสิบคนทุกคน ไม่ไหวนะคะ เออ อ่าเนี่ยมีคนช่วยพิมพ์มาเนี่ยหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสองถึงหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสี่คนเหล่านี้เดี๋ยวบวกหนึ่งเลยนะคะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ ตอนนี้วันนี้ครูไม่เจอผู้ใหญ่เลยผู้ใหญ่มาหรือเปล่าคะ เคลียร์งานด้วยนะคะตีน้อยก็หายไปเลยนะคะจากที่เคยมาตอบตอนนี้ไม่มีเลย คนที่งานครบเป็นปัจจุบันเปิดเรียนมาครูบวกเลยค่ะบวกสองนะคะใครที่มาโรงเรียนแล้วยังไม่ครบนะคะ เดี๋ยวจะลบคะแนน เออ โอเคไหมคะวันนี้ครูให้เด็กๆเคลียร์งานทั้งหมดเลยนะคะเออหน้าสุดท้ายแล้วนะคะหมดจบแบบฝึกหัดแล้วนะคะจบบทแล้วด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทบทวนเนื้อหากันนะคะ ให้พรุ่งนี้นะคะ ให้เด็กๆเตรียม สมุดเปล่านะคะหนึ่งเล่มเหลือใช้ก็ได้นะคะ หรือวิชาของครูที่ยังเหลืออยู่ก็ได้นะคะ หนึ่งเล่มนะคะ
อ๋อวันนี้ไม่เอาเก็บ
เตรียมด้วยนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้ครูจะทบทวนเนื้อหาให้เด็กๆนะคะเป็นเรื่องๆนะคะ เราทบทวนรวดเดียวทีเดียวไม่ไหวแน่นอนนะคะเรารับไม่ไหวเนาะ แบบฝึกหัดเหลืออีกห้าหน้าห้าหน้านั้นนะคะมันเป็นตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงบทที่สิบสองนะคะเดี๋ยวครูจะทบทวนให้ก่อนแล้วให้เด็กๆทำนะไม่ต้องรีบทำนะคะเข้าใจไหมคะลูก ทำที่ครูสั่งก่อนเอาให้เสร็จก่อนนะแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาวันนี้ครูเลื่อนเวลานะคะครูจะถ่ายรูปลงให้เด็กๆนะคะดูว่าใครขาดงานอะไรนะคะ เวลา สิบสี่นาฬิกา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ สี่โมงครึ่งนั่นเองนะคะ ครูจะถ่ายให้ดูนะตอนสี่โมงครึ่ง ครูจะรอจนกว่าจะมีคนส่งงานครูนะ อย่าลืมนะคะ งานเพิ่มขึ้นทุกวัน ถ้าเด็กๆไม่ทำ มันจะกลายเป็นดินพอกหางหมูและงานเยอะนะคะ เออ อีกรอบนะคะ การบ้านวันนี้นะคะ ทำแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ถึงหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะคะ นะ เข้าใจไหมลูก พรุ่งนี้อย่าลืมเตรียมนะคะ ที่ครูสั่งสมุดเหลือใช้นะคะ แล้วก็ตัวเองนะคะ มาให้พร้อมเรียนนะคะ ทานข้าวให้เรียบร้อย เราจะมาทบทวนกันนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเด็กๆเคลียร์งานให้เสร็จนะคะ แบบฝึกหัดเนี่ย เป็นเรื่องเดิมเลย เรื่องของบทที่สิบสองนะคะ เรื่องของกราฟแท่งกับกราฟเส้นนะ น่าจะทำได้นะลูกนะ อ่ะ ใครมีอะไรสงสัยนะคะ ทักแชทถามนะคะ ในกลุ่มส่งงานของเรา หรือทักแชทส่วนตัวครูนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ